มาจะแนะนำให้รู้จักสบู่ถ่านน้ำผึ้งของมิสเตอร์ดี ไม่ใช่ถ่านหุงข้าว อันนี้เป็นถ่านไม้ไผ่มีกระบวนการผลิตและคุณสมบัติที่ดีกว่าถ่านทั่วไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะถ่านไม้ไผ่สามารถปล่อยประจุลบและรังสีอินฟราเรดยาวออกมา มีผลทำให้ออกซิเจนในร่างกายเพิ่มขึ้น ระบบไหลเวียนโลหิตก็ดีขึ้น เมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้นนั่น ผิวพรรณมันก็เปล่งปลั่งไงครับคุณ นอกจากนี้เด่นสุดคือคุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่ที่ดูดซับสิ่งสกปรก ดูดซับไปถึงเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออกมาจากรูขุมขน ลดการเกิดสิวได้เป็นอย่างดี คนขี่มอเตอร์ไซค์ทำงานเอาหน้าฝ่าแดดฝ่าฝุ่นวัยรุ่นฮอร์โมนคลั่ง ใบหน้ามีปัญหาสิวอักเสบเชิญครับ สบู่ถ่านไม้ไผ่ได้ผลดีจริงๆ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำผึ้งมะขามน้ำมันส้ม ช่วยบำรุงผิวให้สดชื่นและแจ่มใส และแน่นอนครับ สบู่มิสเตอร์ดีทุกก้อนมี shea butter ช่วยผิวชุ่มชื้นไม่แห้ง สัมผัสผิวนุ่มได้ตั้งแต่ก้อนแรกที่ใช้ สบู่มิสเตอร์ดีเน้นใช้น้ำมันจากธรรมชาติ ด้วยกระบวนการผลิตแบบเย็นเพื่อคงคุณค่าของส่วนผสมธรรมชาติให้มากที่สุด ทุกก้อนปราศจากสารเพิ่มฟอง สารฟอกขาว สารสเตียรอยด์รักสุขภาพ รักธรรมชาติต้องรักมิสเตอร์ดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อ่ะ สั้นๆครับเบรกนี้ นะท่านผู้ฟัง เรื่องนี้ก็คือว่าปรากฏว่า นะครับ มีการ ยึดถนนทำลานบิน เกิดขึ้นแล้วมั้ง แถวแถวปากช่องนี่ละมั้ง นะ เออปรากฏว่ามันเกิดเป็นเอกสารลับหลุดออกมา นี่ฮะ เนี่ยหลุดออกมานี่เป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะ นะครับให้ข้อมูลมาอย่างนี้ นะครับปรากฏว่า เอกสารฉบับที่หนึ่งเนี่ย นะครับเป็นหนังสือถึงนายกอบต. อ่าขนงพระปากช่องนี่แหละครับปากช่องเขาใหญ่นี่แหละ ขออนุญาตใช้พื้นที่สนามบินขนงพระ คือขออนุญาตใช้ เอาพูดตรงๆในที่ที่อ่านนี่คือใช้ถนนเนี่ย เป็นพื้นที่ นะให้เครื่องบินเนี่ยลง นะฮะขออนุญาตใช้พื้นที่เป็นสนามบินขนงพระลงวันที่เก้าเมษายนนะครับ ตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาคนที่ไปยื่นชื่อพลอ่าพลตำรวจเอกพินันท์โพเจริญนะเนี่ยตามที่ที่ผมวงไว้นะครับ ปรากฏว่าคนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนะเป็นคนสนิทกับนายอนุทินได้รับมอบอำนาจมาจากนายอนุทินซึ่งฉบับทางขวานี่ท่านก็เห็นชัดเจนนะครับมีเอกสารลงวันที่สิบพฤศจิกายน หกเจ็ดนะฮะให้มอบอำนาจตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปี เป็นการมอบอำนาจอย่างเป็นทางการมีลายเซ็นอนุทินเรียบร้อยมอบอำนาจพลตำรวจเอกพลตำรวจตรีนิพัฒน์ พินันท์โพเจริญนี่แหละครับเป็นคนไปดำเนินเรื่องดังกล่าว ซึ่งจะเป็นการดำเนินเรื่องทำสนามบินส่วนบุคคล นะครับแล้วก็จะไปเสนอขอกับท้องถิ่นอบตว่างั้นแหละซึ่งมันอยู่ในการปกครองของนายอนุทินถูกไหมฮะนายกอบตอบจเหล่านี้ ถูกไหมครับให้ทุนให้โทษได้ ก็ไปขอเขาเขาไม่กล้าให้หรือยังไงปรากฏในเอกสารนี่มั้งครับเรื่องราวคืออะไร คือจะทำรันเวย์เอาเครื่องบินเล็กเนี่ยไม่ลงขนาดเล็กอ่ะ นะครับเป็นรันเวย์ของสนามบินปรากฏว่าเป็นคือไม่ได้ไปสร้างใหม่แต่เป็นการทับทางสาธารณะของชุมชน แล้วก็ยังขออนุขออำนาจนะครับปิดถนนช่วงเครื่องบินขึ้นลง แบบชั่วคราวแล้วก็ไม่มีป้ายเตือนด้วย ไม่มีป้ายเตือนถาวร คือพูดง่ายๆว่าถ้าเครื่องบินจะมาเนี่ย นี่ถนนเนี่ยชาวบ้านเขาใช้อยู่นะเห็นเขาบอกว่าเป็นอ่าเป็นทางสัญจรของชาวบ้านประมาณสองร้อยหลังคาเรือน นะแล้วเครื่องบินเนี่ยมาเนี่ยวันหนึ่งเขาบอกว่าประมาณเกือบยี่สิบเที่ยว ไปไหนเครื่องบินเหล่านี้ไปไหนฮะ ก็ปรากฏว่าเป็นรันเวย์ของกลุ่มทุนซันวัลเล่ อ่า เชื่อมโยงกับสนามกอล์ฟเรนโชชานวี นะฮะสนามแข่งรถสกายไดวิ่ง รีสอร์ทครบวงจรซึ่งอนุทินก็ยอมรับว่ากิจการเหล่านี้เป็นธุรกิจของคนในครอบครัว พูดง่ายๆว่าจะขอถนนของชาวบ้านเนี่ยที่เขาสัญจรไปมาอยู่เนี่ยเขาอาจจะวันหนึ่งอาจจะเป็นถนนที่ไม่ไม่ได้ว่ารถเยอะอะไรแต่ว่าเขาก็ใช้ทั้งวันอะ สุดท้ายก็จะเอาเครื่องบินเนี่ยมาลงบนถนนนี้ นะครับใช่หรือเปล่านะอ่านแล้วเข้าใจยังไงนะแล้วปรากฏว่าไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัยอะไรต่างๆนานาแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเกือบยี่สิบเที่ยว สรุปง่ายๆว่าจะยึด ถนนของชาวบ้านเขาเป็นลานบินตัวเองเพื่อให้คนที่มาเที่ยวรีสอร์ทขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปพักรีสอร์ทตัวเองกับพรรคพวกที่ซันวัลเล่ ปรากฏตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ย เขา เขาลำบากใจเพราะว่าอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะเป็นคนที่ให้คุณให้โทษกับเขาแล้วมาแบบนี้ ไม่ให้ได้ไหม นะปรากฏว่านะมีคนไปฟ้อง เป็นคนไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.ปากช่องเรียบร้อยนะครับว่ามีการสร้างสนามบินทับถนนนิคม โดยยังไม่มีใบอนุญาตจากกรมพัฒนาสังคมอย่างถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือเป็นช่างสำรวจ ก็เป็น เป็นนายช่างแถวนั้นแหละครับรับมอบอำนาจจากผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองลำตะคองก็คือชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะ คือตอนนี้น่าจะมีการขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วแต่เพียงแต่ยังไม่ได้ขออนุญาตหรือไม่ นี่ฮะระวัง มันต้องยึดแม่มหาดไทยเนี่ยไม่ไหวแล้วมั้ง นอกจากว่างานการยังไม่เห็นผลงานอะไรชัดเจนแล้วนี่นะครับ ยังมีการเอาอำนาจ ท่านรัฐมนตรี ไปเอื้อประโยชน์ให้กับ ธุรกิจของครอบครัวแบบนี้ เดี๋ยวนะฮะผมว่าจากวันนี้นะ วันนี้ข่าวมันเพิ่งออกแต่จากนี้ไปเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะบานปลายไปเรื่อยๆก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
นะครับที่ผมบอกว่างานงอกของนายอนุทิน ก็ติดตามกันต่อไปนะครับอ่ะ วันนี้รู้ทันก็แค่นี้นะครับพบกันใหม่
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
วันพุธนะครับ สวัสดีครับ ท่านหนึ่งครับเป็น
คนเป็นหมื่น
แฟนคลับรายการรู้ทันนี่แหละ
ตั้งหลากหลาย
เขียนมาใต้คลิปนะครับบอกว่าสวัสดีคุณโดง
ไม่รู้ว่า
ได้ดูเป็นประจำไม่ได้หายไปไหนเลยแต่ออกความคิดเห็นทีไรโดน
บอก
ก็โดนตัดทุกที เอ๊ยยังไงฮะ ทำไมมันตัดก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ตัดนะผมบอกให้เป็นเซ็นเซอร์ผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะมี YouTube เป็นคนเซ็นเซอร์นะผมไม่รู้ยังไงนะครับ
ทุกเรื่องเล็กเรื่อง
อ่ะ อ่าแต่ว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณโด่งนะส่วนสบู่ยาแชมยาสระผมใช้เป็นประจำ
เพราะ
หอมติดตัวทั้งวันเลยค่ะพอใกล้จะหมดก็จะโทรไปสั่งป้าเล็กทันทีไม่ต้องห่วงจะใช้ของคุณตลอดไปรักเพื่อไทยรักพ่อใหญ่ทักษิณรักคุณอุ้งอิงมากๆเพื่อไทยตลอดไปค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีกันมานะฮะฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ
ก็มีตั้งหลากหลาย